ในมื้อนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอด 100 วันภายในเกม Minecraft อยู่ใน map เขาวงกตสุดโหด ซึ่งแต่ละเส้นทางจะมีประตูท่าอยู่ แปด บานเนาะทุกคน และแต่ละบานแม่นจะมีด่านท่าเฮาไปผจญภัยอยู่นั่นเอง แต่มันคงจะบ่ธรรมดาแบบนั้นเนาะทุกคน โดยแต่ละด่านประตูจะมีกุญแจให้เฮาเนาะทุกคน และบอกเลยเส้นทางในเขาวงกตจะเปิดในตอนเช้าและเปลี่ยนเส้นทางในทุกๆคืนเนาะ และประตูยังเปลี่ยนมือเปิดอีก และบอกเลยว่ามอนสเตอร์ในหันนั้นโหดแฮงอีหลีเนาะทุกคน แล้วเราต้องเอากุญแจทั้งหมดมาใส่ใน monument อยู่ที่ก้องหมู่บ้านของเราเพื่อที่จะจบเกม จะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับชมกันเลยใน map mazescapist
อ่ะ กลับมาอยู่ที่ episode สองใน map mazescapist เนาะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าทุกคนรอคอยกันอย่างยาวนานเลย อ่ะ นี่เขาก็ได้อัปเกรด production มาโดยการใส่ shader ให้ลิน และบอกเลยว่าวันที่ ยี่สิบสองหาวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือจะอยู่ในช่วงการเตรียมโต และนี่มี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ Harry the Weapon Smith นะทุกคน Harry วะหรือ Mary Mary <laughs> เออนั่นแหละเขาได้ไปกดอยู่ที่ประตูบานที่ สี่ แล้วโอ้โห บอกเลยว่าอาวุธของแต่ละคนนี่สุดยอดกันไปเลย และบอกเลยเขาจะปอปล่อยเวลาผ่านไปเขาได้ลงมาเฮ็ดฟาร์ม monster อยู่ที่ทางลุ่มถ้ำเนื่องจากว่าเขาต้องการเลเวลไป enchant เนาะ จืบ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 โอ้โห monster อยู่นี่เต็มเลยทุกคน โอ้โหถึกยิง อ่ะเฮากะเฮ็ดฟาร์มเลเวลของเฮาแล้วแล้วต่อไปก็ขึ้นไปอยู่ที่ทางเทิงเนาะทุกคน โอเค นี่เฮ็ดตู้หนังสือแล้วก็เอาโต๊ะ enchant ที่เฮาโดมาจากเออทะเลทรายอ่ะสุดโหดตัวนั้นบอกเลยว่าโอ้โหเสีย golden apple ไปหลายเติบนะทุกคน ชืบชืบนั่นแหละเนาะทุกคนเขาก็ต้องมีการเตรียมตัวกันก่อนแล้วโอ้โหบอกเลยเขาต้องการ lapis lazuli แล้วโอ้โหโอ้ย เอ็กพีออกไปออกไปออกไป <laughs> อ่ะกลับมาแล้วโอ้โห enchant นะทุกคนดาบ netherite แล้วเกิบ unbreaking อ่ะสวยงาม บอกเลยว่า enchant ก็บ่ค่อยถึกใจปานใดแต่ก็เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไปแล้ว และนี่เขาก็ได้แอปเปิลทองมาเหลือเพียงแต่ซ้ำนี้เพราะฉะนั้น let's go อยู่ที่ทางลุ่มถ้ำชื่อได้ว่ามันมีรถไฟใต้ดิน เพราะฉะนั้นเขาจะไปเบิ่งขอเบิ่งความยากง่ายก่อนนะทุกคน โอเค รู้สึกว่าสีเทานี่มันจะเป็นแบบ normal แบบธรรมดา เพราะฉะนั้น let's go อ่ะ เข้ามาแล้วนะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่า เอ้ย เดี๋ยว what the fuck โอ้โห ทุกคน ไฟดับอีก <laughs> อ่ะ let's go เบิ่งว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบโรงแรมธีมผีนะทุกคน ในด่านสีเทาเนี่ย แล้ว โอ้โห ทุกคน เสียงปุ่มกดอยู่ <laughs> เออ เออฮะ let's go แล้วทางหน้านี่เบิ่งว่า โอ้โห เว็กซ์ โอ้โห เสียงอย่างวะทุกคน เบิ่งอย่างบ่เห็นเลย เออ โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ creeper spider อีก อือหือ creeper ระเบิด เบิ่งอย่างบ่เห็นเลยทุกคน โอ้แอปเปิลทองเสียไปแล้วทุกคน เฮาเบิ่งแค่อย่างบ่เห็นเลย เดี๋ยวต้องปัก torch แน่แล้ว โอเค โอ้โห เฮาอยู่ไสวะนี่ทุกคน อ่าฮะ แล้วนี่โอ้โหทางหน้า นี่แตก โอเค ปึ๊บปึ๊บโอ้โห creeper โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่อยากนะ Herobrine <laughs> โหทุกคนเบิ่งยังไม่เห็นเลยอ่ะไม่ไม่โอ้โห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  monster monster โคตรหลายโอเคดีแต่มี creeper มาระเบิดให้นะทุกคน Let's go อ่ะขุด gold spawner กันจักหน้อยหนึงแล้วกินโอ้โหทุกคนกิน God Apple เลยจังหวะนี้เดี๋ยวเขาตายทุกคน <laughs> เออว่าอีหลีแบบมันเบิ่งอย่างบ่เห็นแล้วบ่ฮู้ว่า monster เป็นตัวอย่างอีกบอกเลยว่าเบิ่งอย่างบ่เห็นแล้วโอ้โห Enderman Enderman นี่ขอคาย Enderman กันเนี่ยโอเคแล้วรู้สึกว่าทางลุ่มมันจะมีทางลงเป็นลิฟต์ห้างว่ะทุกคนโอเคเขาโดดลงโอ้โอ้เดี๋ยว spider ยิงเอ้ย skeleton ยิงใส่ทุกคนโอ้โหมันโดดตกลงมาตายแล้วเขาอีกนี่ลงมาแล้วโอ้โหทุกคนเบิ่งว่ามันจะเป็นลิฟต์อีหลี โอเคโอเคมามา นี่ นี่เออ อือหือโคตรหลายทุกคนฟ้าเข้าไปแล้วโอ้โหมันเป็นซอมบี้ใส่หัว Herobrine อ่ะนี่โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 เดี๋ยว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 บอสู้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 ขอกิน grapple แล้วโอ้โหแลนออกแลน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 
คือที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะโอ้โหบอกเลยว่าฝูงซอมบี้นี่มันหลายแฮงอีหลีเอาจนเราได้กิน grapple และแลนออกมาเลย แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะหนีมันเพื่อที่จะไปหาขนแกะเนาะทุกคน โอ้ no ว่าแต่มันไปทางไหนวะโอ้โห Herobrine โคตรหลายอะทุกคน อุ้ยอุ้ยเออน่าจะเป็นห้องนี้ห้องเก็บขนแกะ โอ้ยโอ้ยเอ่อขุดเข้าไป โอเค วางน้ำตันแม่งเลย เออบ่ต้องเข้ามา <laughs> หวังว่ามันจะมีขนแกะอยู่นี่ Let's go อ๋อมีอีหลีโอเค กลับบ้านกันสักทีเนาะทุกคน แล้วเขาก็ได้ย่างกลับบ้านกันไปเนาะทุกคน ก็คือตามออกทางเก่านั่นแหละ แล้วเขาก็ได้พบกับรถไฟใต้ดินตัวนั้น และได้กดปุ่มเพื่อที่จะกลับไปบ้านของเขา โอ้ยกลับมาแล้วนะทุกคน โอ้โห โคตรบ้าเลยเมื่อกี้นี้ แบบทั้งตาบอดทั้งแนมอย่างบ่เห็น และนี่เขาก็ได้ขนแกะสีเทาอ่อนมาแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปคิดว่าน่าจะเกี่ยมเครื่องกันก่อนนะทุกคน อ่ะ ขึ้นมาหับบรรยากาศก่อน โอ้ ด้วยความที่ว่าแอปเปิลทองเขาเบิดเขาก็ต้องเกี่ยมโตกันไม่อย่างยาวนานกันเลยนะทุกคน ในวันที่ยี่สิบห้าหายี่สิบหกในนี่คือดาบอันใหม่ subscribe to mooping ศูนย์หนึ่ง let's go อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แน่เดี๋ยวใกล้จะฮอดห้าพัน sub ละ เออ ตอนนี้ก็ สี่พันสำหรับคนไทยที่เข้ามาเบิ่งกะนี่เป็นซ่องของคนลาวนะทุกคน อ่าฮะ ปลูกต้นไม้เพื่อที่จะเฮ็ดฟาร์มแอปเปิลนะทุกคนเขาต้องการแอปเปิลทองนั่นเอง โอเค เดี๋ยวคิดว่าเขาน่าจะย้าย เอ็น พี ซี มานี่ ถึงเวลาที่จะย้าย เอ็น พี ซี ขึ้นมาทางเทิงเนาะทุกคน เนื่องจากว่าเขาขังมันไว้หลุมนั้นรู้สึกว่าเวลาไปแลกเครื่องนี่มันช่างยากลำบากอีหลีเขาก็เลยจะตัดสินใจ พามันมาแบบสร้างบ้านสร้างฮ้านให้มันอยู่เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกลับไปนอนก่อนแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมที่จะเฮ็ดเวียกต่อแล้วเนาะทุกคนนี่ก็เป็นการสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี <laughs> แล้วเบิ่งมันนั่งเหืออยู่ นั่นแหละเนาะทุกคนบอกเลยว่าการที่เราจะย่างลงไปแลกเครื่องนั่นนะเป็นอีหยังที่ลำบากแฮงอีหลีเราก็เลยได้สร้างฮ้านเพื่อให้มันอยู่อ่าเฮริขึ้นมา weaponsmith ของเราเนาะทุกคนลากมันไปโอ
โอเค มานี่เอาเฮือก่อนอยู่ในที่ของเจ้าไปโอเค แล้วกะโตต่อไปเนาะทุกคนอู้ item มามันหากระส่ง item มาว่ะทุกคนเฮาบ่ได้มากวดเลยแล้วหู Feather Falling สี่ นอนพักผ่อนแล้วโอ้จะมาอย่างเพื่อนโอ้ยหากันลาก เอ็น พี ซี มีโตมาใหม่อีกละ บอกเลยเนาะทุกคน เอ็น พี ซี พวกนี้นะมันหลายแฮงอีหลีลากแบบโคตรยากเลยแต่เขาก็ได้ลากจนกว่าจะเหลือสองโตแล้วเนาะทุกคนและ เอ็น พี ซี โตใหม่ที่ส่งมา โอ้ว้าวขายบล็อกทองมาทุกคนเขาต้องการทองอยู่พอดีและก็มีพวกเบสเบสล็อตอีหยังจะให้แนวได้ปลูกยาเพิ่มอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวฮะ ฮะนี่ยังกัน โอ้มา ก็เอาบล็อกทองมาโอเค เดี๋ยวเราจะได้ craft แอปเปิลทองแล้วเออเลเวลมันก็โคตรหลายเออน่าจะ enchant ได้แล้วแหละไป enchant ก่อน <laughs> โอ้โห unbreaking what the fuck ได้อันเดียวนี่เออแลกเครื่องกันไหมขอดีๆโอ้ ว้าวทุกคนเราได้เกิดมาแล้วคิดว่าน่าจะกลับลงไปฟาร์มเอาเลเวลที่ฟาร์ม monster ของเราและก็ได้ฟาร์มกันต่อไปอย่างยาวนาน นี่เราได้ฟาร์มจนกว่าจะเลเวลสามสิบและก็ขึ้นมาเพื่อที่จะ enchant และเกี่ยมอุปกรณ์เพื่อที่จะออกลุยไปสำรวจเขาวงกตในวันต่อไปเลยนะทุกคนและนี่มาทดสอบเกิบ Feather Falling ด้วย Enchant Riptide ของเราโอ้ โอ้โหทุกคนบินสูงมานั้นลงแต่สองหัวใจเดี๋ยวขอลอง test ใหม่มึงดู อ้าว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คักตัวบอก let's go คิดว่าเขาน่าจะพร้อมแล้วแหละ ไป แต่ก่อนที่เราจะไปนะทุกคน เนื่องจากว่าเขามี pickaxe diamond และเรากลับมา craft ender chest กันแน่ เออ นั่นแหละ แล้วก็ปรุงยากันเนาะทุกคน เราจะได้ปรุงยาในวิชงใน vision นี่อย่างเฮ็ดให้การสำรวจมันง่ายยิ่งขึ้น และการต่อสู้นี่มันจะถ่ายทำออกมาได้ดี แฮงเขาใส่ shader อีกมันแฮงจะมืด อ่ะแอปเปิลทอง โอเค ในวันที่ สามสิบ อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้ว let's go เราจะไปอยู่ที่ทั้งลุ่มเลย เดี๋ยวฮอบนี้ขอไปสี เอาสีอย่างดีวะทุกคน เออ คิดบ่ออกเลยว่ะเอาสีดำซะ ไป let's go สีดำมันจะเป็นอย่างวะ อือฮึ อ้าว เดี๋ยว มันก็เป็น Nether วะทุกคน เดี๋ยวก็เดี๋ยวสีแดงเป็น Nether ว่ะ เดี๋ยวนี่มันอยู่ใน biome บาซาลนะทุกคน โอ้โห ตกลงไปแม่งมีหวังตายแน่นอนอ่ะ แล้วนี่เนาะทุกคน ด้วยด่านขนแกะสีดำก็คือเป็น biome บาซาลที่อยู่ใน Nether และเป็นหินถ้ำลอยฟ้าแบบนี้แล้วบอกเลยว่า โอ้โห ทางนี้มันซับซ้อนแฮงอีหลี แต่ว่า monster แถวนี้นะก็บ่ได้ธรรมดา แถมยังมีจุดที่สามารถตกลงไปและจะตายตอนไหนก็บ่ฮู้โอ้โห เปิดมามันยิงธนูไฟใส่เลยว่ะทุกคนเออไอ้ not today thank you bro โอเค อ่ะ แล้ว เขาต้องไปทางไหนวะทุกคน เออ นั่นแหละ พวก monster อยู่นี่ เบิ่งว่ามันจะเป็นไฟ เออ มีแมกมา มีแมกมาอหย่างวะมันชื่อหยัง magma cube นะทุกคน เออ เขาจะได้ปรุงยากันไฟ โอเค โอเค โอ้โห skeleton ล่องหนว่ะทุกคน แล้วแบบมันยิงธนูไฟเดี๋ยวประเด็นนะเขายังบ่มีน้ำยากันไฟซ้ำขุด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  let's go อ่านี่ เขาได้แล่นลงมาสั้นที่ลุ่มที่สุดเลยเนาะทุกคน เนื่องจากว่าด้วยทางที่มันเป็นแบบว่ามันเป็นเกาะลอยฟ้าแล้วเราบ่ฮู้ว่าเราต้องไปไสเราก็เลยแล่นมาลุ่มที่สุดเลย และได้พบเข้ากับสิ่งหนึ่งนั่นก็คือหนังสือบอกกล่าวบอกว่าความลับแม่นอยู่ใน hay bale hay bale ก็คือเป็นบล็อกเฟืองข้าวนั่นเองเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องหาบล็อกเฟืองข้าวให้ไวที่สุดและหนีจากที่นี่ โอ้โห magma cube โอ้โหโคตรใหญ่อะทุกคน เออ โอ้ยไม่อะเออ มาเอาดาบ netherite ฟาดบอกเลยดาบ subscribe to mooping ศูนย์หนึ่งนี่มันจะแบบเป็นมงคลสุดยอดเลยเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอขึ้นมาแล้ว โอ้โห enchant ดีและบอกเลยว่า รู้สึกว่าแอปเปิลทองค่อนข้างที่จะหลายอะทุกคน นี่อะลงไป โอเค โอ้โห ทุกคน ทางมันโคตรสับสน แล้วเสียงอย่าง phantom โอ้โหไดมง diamond golden apple ด้วยความที่ทางมันสับสนแบบนี้เฮ็ดให้เราแบบโอ้โห หาห้องที่มี hay bale อยู่บ่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากหา hay bale บ่ได้แล้วห้องขนแกะมันอยู่ไสเนาะทุกคน เออ ยังโชคดีที่ monster แถวนี้มันบ่ค่อยโหด แต่หลังจากการสำรวจอันยาวนานเราก็ได้พบกับ hay bale แล้วเนาะทุกคน และใน hay bale มันมีกล่องอ่าเสื่องไว้อยู่ทางใน และนี่ก็คือเป็นแผนที่บ่ฮู้ว่าคือกันว่าเป็นแผนที่อิหยังฮู้แต่มันมีเลขสี่คาดว่ามันน่าจะเป็นแผนที่นำพาไปที่ประตูบานที่สี่อะทุกคน เออ อ่ะ ไปหาขนแกะกันต่อนะทุกคน let's go อืมหืมทาง โอเค คิดว่ามันน่าจะอยู่ห้องนี้เพราะว่ามันแปลกสุดแล้ว โอ้โหทุกคน น่าจะอยู่นี่แหละ let's go โอ้โห ขนแกะสีดำ ไปกลับบ้านกันดีกว่านะทุกคน เออ โชคดีที่แบบน้ำยาบ่ได้เสียอย่างหลายซ้ำแต่ว่า monster แถวนี้อะโอ้โห บอกเลยว่าน่ารำคาญแฮงอีหลี แต่มันก็บ่ได้โหดขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นกลับบ้าน let's go ขนแกะสีดำอ่ะ ในวันที่สิบเจ็ดห้าสามสิบเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อ อ่า อยู่นี่ โอ้โห มี เอ็น พี ซี ตัวใหม่ชื่ออดัมนะทุกคน ซึ่งอดัมถามว่ามีอย่างดีก็คือน้ำยา อี เอ็กซ์ พี โอ้โห แลกได้เลเวลเลยยังได้น้ำยาเลเวลอีก สุดยอดไปเลย อ่ะ แล้วบอกเลยว่าเราจะเอาชุดเกราะ mending มาเราจะได้ซ่อมแปลงอุปกรณ์ของเรา แล้วมานี่ดูอดัมขอเลเวลเนี่ยนี่สวยงาม โอ้โห มันเห็นเอาซะแบบฟาร์ม monster เขาแบบก็กระโปกโหลยถ้วยเลยนะเออ อ่ะ ผสมน้ำยาเขาได้น้ำยากันไฟมาแล้วเนาะ แล้วคิดว่าบอนต่อไปที่เราควรที่จะไปนั่นคือเป็นสีแดงเนาะทุกคน นั่นก็คือประตูที่บ่แม่นประตูไหมนั่นก็คือรถไฟใต้ดินที่นำพาเข้าไปอยู่ที่ Nether ตั้งแต่ตอนทำอิฐ แล้วนี่สีแดง let's go อ่า นี่กดปุ่มไปเลย อ่ะ โคตรมันบอกเลยตัวนี้นะ นี่นะทุกคน โอ้โห ฮู้เลยว่ามันเป็นธีม Piglin อ่ะ ลืมเอาบล็อกต่อโตมา เพราะฉะนั้นก็ตัดไม้กันไปก่อนแล้ว โอ้โห Piglin มาแล้ว let's go นะทุกคน บอกเลย pig step โอ้โห มี base ที่นี่ เดี๋ยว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 ข้าพเจ้าขอกินน้ำยากันไฟก่อน เดี๋ยวใจเย็นนะ Piglin เฮาเฝ้าเดียวกันนะ โอ้โห เพื่อนนี่ฟาดไปบาทหนึ่งแล้วโอเค อยู่ทีทั้งกลาง โอ้โห ทุกคนโคตรงามอ่ะ เออปราสาท Piglin เนี่ยข้างหน้าเลยนะ เห็นบ่อื้อหือมาเป็นปราสาทเลย go อ่า เข้ามาในปราสาทกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวขอจัดแจง inventory กันก่อน อ่ะ มาแล้วจุดนี้ โอ้โห ทางในเบิ่งว่าจะเข้าไปเลือกเติบเลย อื้อหื นี่แหละนี่แหละนี่แหละบล็อกเอาไว้ โอ้โห base ทางในนี่มีโอ้โห piglin ขี้หมูทุกคนหมูขี้หมูนี่ นี่ นี่เอาไปเพื่อนเอาไปโอเคโอเค let's go โอ้โหทางในนี่โอ้โห I have no idea to run โอเค <laughs> โอ้ทุกคนตอนแรกบอกว่าคิดจะบ่หนีนะแต่ว่าตอนนี้ เอ้ยเอ้ย no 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 โอ้โห อ่ะทางหน้าเนาะทุกคนมีกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอ safety ตัวเองเอาไว้ก่อนโอเค here it is อ่ะโอ้โห God Apple ทุกคนอ่ะขุดเอาบล็อกต่อโตเพิ่มเติมแล้ว let's go อ่ะ มานี่แล้วโหพลิกลงพลิกลิ้นขอบล็อกทางเอาไว้ <laughs> บล็อกกับบถือทุกคนอ่ะมาอยู่นี่แล้วโหมีทางขึ้นไปชั้นสองแล้วทุกคน let's go นี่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 บล็อกเอาไว้โอ้โหมันแลนไวชิบหายแลนสิครับโอ้ยพวก brute โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาแลนน้ำกูเฮ็ดอย่างหนีไป <laughs> อยู่ล่างก็ไปแลนน้ำเฮาทุกคนนี่ขอ safety ตัวเองโอ้โห diamond ทุกคนสวยงามนี่เนี่ยบล็อกเอาไว้เลยโอ้โหนี่โอ้โห brute brute นี่ ชาร์ปเข้าไปโอเคสวยงาม มากันอีกสองตัวแล้วปั๊บปั๊บสามตัวนี่อ่ะนี่อ่ะสวยงามเพื่อนอ่ะเดี๋ยวขอ regen เลือดแล้วไปต่อกันนะทุกคนโอ้โหทั้งหน้ายังมีหีบอีกแล้วอุ้ยมันเกิดออกมาทับหน้าเขาเลยตอนนี้นะนี่บล็อกเอาไว้บล็อกเอาไว้บล็อกเอาไว้โอเคโอเคโอเคอ่ะได้เวลา loot chest กันแน่นะทุกคนอ่า chest ถึงว่ามีจะดาบ netherite นะทุกคนสวยงามอ่ะไป let's go อ่าทั้งหน้าเฮาอยู่นี่มีทางนี่ขอบล็อกทางเอาไว้ก่อนเออบ่ต้องให้มันมาทุกคนนี่อ่ะโอ้สวยงาม โอ้โหเออ hoglin hoglin น่ารำคาญไปไปกันต่อ มันจะอยู่ใส่ว่าขนแกนะเออเป็นปราสาทที่โคตรกว้างเลยแล้วโอ้โห brute จะมาไล่เขาอย่างเดียวขอขุดกล่อง spawn เอออ้าว นี่อ่ะ โอ้ทุกคนทั้งหน้านั่นแหละคิดว่าน่าจะเป็นบอนที่เก็บขนแกะทุกคน let's go บอกเลยว่าโอ้โหเขาแลนขึ้นมาฮอตชั้นสามเลยอ่ะเออขนแกะมันอยู่ชั้นสามอ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวขอบล็อกเอาไว้ก่อนแล้วเออทั้งหน้านี่แหละขนแกะอีหลีมาเหลือแค่ hoglin ตัวนี้ this blue is start from you and me ready โอเค let's go อ่ะ นี่อ่ะได้มาเป็นขนแกะแล้วโอเค let's go อ่ะนี่เขาโดดลงไปได้เลยบอกว่าทุกคนเขามี feather falling เนี่ย นี่โอ้โห <laughs> เนี่ย feather falling อ่ะไปคิดว่ามันน่าจะมี Easter egg เพราะฉะนั้นเขาออกไปทางข้างก่อนโอ้โห gold spawner ทุกคนนี่แลนลงไปเลยหวังว่ามันจะมี Easter egg ให้เรานี่ทุกคนบอกแล้วมี Easter egg โอ้โหไดมง diamond อ่ะอยู่ทางข้างตัวนี้เองมีขั้นไดเป็นทางขึ้นเลยว่ะ นี่ นี่นี่ตอนเล่นอยู่นะบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่โคตรมันที่สุดแล้วที่เราที่เล่นมานะเออโคตรมันนี่ดีทุกคนจะเป็นยังไงเตรียมตัวติดตามรับชมต่อเลยเนาะอ่ะไปกันต่อแล้วอู้นี่โอ้ย piglin let's go let's go อ่ะใครที่เบิ่งตามนี้ก็อย่าลืมอุ้ยอย่าลืมกดไลค์กันแน่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันได้ทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์แน่เพราะว่ามันจะได้เปิดการมองเห็นนั่นเองคนละหนึ่งไลค์เด้อทุกคน <laughs> เดี๋ยวบล็อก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  เกือบตายโอ้ โอ้ โอ้โหทุกคนเฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้ามันเป็นทางออกเลยว่ะอ่าโอ้โหมันกำลังมุดมาทุกคน let's go let's go let's go ฮอกลิ้นฮอกลิ้นฮอกลิ้นอีกแล้วโอ้อ่า no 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 โอ้โอ้ยอ่ะเขามีน้ำยากันไฟแล้วก็ลอยลาวาขึ้นมาแล้วแม่ไม่ฮอกลิ้นฮอกลิ้นเออฮอกลิ้นเจ้าอะปาบเข้าไปปาบเข้าไปเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วยังมี piglin brute อยู่ที่นี่อีกแล้วมีหีบอยู่นี่ทุกคนโอ้โหเป็น map เฮ้ยประตูที่แปดว่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้ไปเดี๋ยวทั้งลุมมันไปเลยเลยบัวโดดลงไปเลยบ่ต้องไปสนนี่ feather falling นะทุกคนโอ้โหแก๊สโอ้ no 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 ขอ return สู่ sender แน่เรียบร้อยกันไปนะทุกคนกลับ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  back into our base โอเคนี่สวยงาม let's go โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเมื่อยทุกคน แต่เราจะไปกันต่อในที่นี่ในวันที่ สามสิบสี่หาสี่สิบสี่นะทุกคนใช้เวลาเป็น สิบ วันเลยในการผจญภัยครั้งนี้ บอกเลยว่าตัวนี้แฮงมันนะทุกคน อ่ะ วันที่ สามสิบสี่ let's go ออกไปทางนี้เลยนะทุกคน วันที่ สามสิบสี่ ก็คือประตูบานที่ สอง มันจะเปิดเป็นบอกของฉะนั้นเราจะหีบไปก่อนที่มันจะข้ามวัน แล้วจากการเดินทางอันยาวนานเราก็ได้พบเข้ากับ โอ้ ว้าว finally อ่ะสำหรับประตูบานที่ สอง คือจะเป็นบล็อกบล็อกประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่ไฮไลท์มันบ่ได้อยู่ที่จุดนั้น มันจะมีหลุมอันนึง แต่ในหลุมนั้นมันจะมีบอลลูน เพราะฉะนั้นเราจะบ่รอช้าที่จะลงไปเลยนี่โอ้โหลงแบบเท่ๆกดไป แล้วมันไปโหโอ้โหโคตรแฟนตาซีอ่ะทุกคนเป็นเมืองลอยฟ้าว่ะ โอ้โหสำหรับประตูบานที่สองก็คือเป็นธีมเมืองลอยฟ้าเป็นบอลลูนที่บินขึ้นมานี่โอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรแฟนตาซีเลยอ่ะจะเป็นยังไงเตรียมตัวติดตามรับชมเลยเนาะโอ้ยทุกคนน่าจะมันอ่ะเข้ามาในนี่โอ้โหมีซอมบงซอมบี้เข้ามาทักทายกันนี่นี่โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อถึกไฟไหม้เลยรู้สึกว่าลืมกินน้ำยาเลยว่าอยู่มืดแปลกๆเอา night vision และ strength และกับ fire protection ไปอ่ะ let's go โอ้โหบอกเลยว่าใหญ่โตกันสุดๆแล้วทุกคนแล้วไม่ skeleton อ่ะสำหรับม็อบที่อยู่ในนี่ก็คือเป็นม็อบ skeleton ปกติถือดาบถือธนู แต่ความพิเศษก็คือ knockback แบบขั้นสุดยอดนะทุกคน โอ้โห และก็แถมยังมีshulker ที่บินได้อีก โอ้โห และแบบการ knockback ของมันนะยิงเขาจนทะลุออกไปนอกเกมเลย เออ บอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญนะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอกไม่เออจะเอาโอ้โห knockback knockback โอ้โห knockback knockback อีกแล้วนี่โอ้โห creeper ตูมเข้าไปแลนแลนแล้วโอ้ย knockback ว่ะเพื่อนขึ้นมาทางเทิงนี่เอามามานี่อ่ะอือหืออือหืออือหืออืมอ่ะโอเคโอเคนี่อ่ะนี่อ่ะโอ้โหเออนะขึ้นไปที่ทางเทิงเนาะทุกคน จะเป็นยังไงต่อบอกเลยเนาะทุกคน enjoy โอ้โห creeper นี่ขึ้นมาปั๊บเข้ามาให้แล้วชุบโอ้โหสวยงามนี่ skeleton โอ้ยอ่าไต่ขึ้นไปแล้วทุกคน คิดว่าขนแกะมันน่าจะอยู่ทางเทิงนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่อันเน้นความสูงนะทุกคนเขาน่าจะต้องขึ้นโอ้ย บอกเลยว่า skeleton พวกนี้นะน่ารำคาญเป็นสุดแต่เขาก็หลังจากการพยายามมาหลายเทื่อเนาะไซ trident Riptide บินขึ้นมาจนเศร้าเลย แล้วนี่บอกเลยว่าความพยายามของเขาจะต้องประสบผลสำเร็จในครั้งนี้นี่มา skeleton อ่ะโอ้โหเพื่อนนี่อ่ะอุ้ยออกนอกเกมอีกแล้วอ่าอ่าโอเค มาอยู่นี่แล้วไซ trident บินขึ้นไป นี่ทุกคนเฮาฮอตจุดจุดนี้แล้วอ่ะลงมาเลยบอกเลยว่าขนแกะมันน่าจะอยู่นี่แหละอ่ะนี่เฮาได้ขนแกะแล้วเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะกลับบ้านนะทุกคนวีโอเควีชิตโอเค let's go อุ้ย trident บินขึ้นมาแล้วโอ้โหอ่ากลับบ้านกันเลย กลับแบบทางด่วนนะทุกคนนี่ <laughs> วิแบบโอ้โห let's go ขนแกะสีส้มแม่นบอกว่าเออสีส้มมาแหละอ้อทุกคนสำเร็จสักทีสำหรับภารกิจนี้ หลังจากนั้นเราก็ได้มาเกี่ยมโตและก็เฮ็ดในสิ่งที่อยากเฮ็ดมาตั้งโดนนั่นคือการตึกป่านะทุกคน แต่ว่ามันก็บ่ได้ตึกป่าอย่างเดียวเนาะเราตึกป่าเพื่อที่จะเอาอ่า enchant mending แต่บอกเลยการตึกป่านี่มันโคตรฆ่าเวลาได้ดีอะทุกคน แต่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่เราบ่อยากให้เกิดที่สุดเกิดขึ้นนั่นก็คือเราได้ประจนภัยเพื่อที่จะเอาขนแกะสีบัวมาแล้ว แต่เราเวลาอัดคลิปอะนะเออ มันจะมีซีนให้อัดแม่นบ่เพราะฉะนั้น <laughs> เรากดอัดผิดซีน เออ ไปใส่ซีนตอนขึ้น stream เกม Goose Goose Duck นะทุกคน อ่ะ และนี่ก็คือสีบัวมันเป็นธีมแบบ The End โอ้โห โคตรมัน แต่เฮาอัดผิดซีนทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยบ่ได้เบิ่งเศร้าใจเด้เนาะ เออ อ่ะ มาต่อกันนะทุกคนในการเตรียมตัวยูล่าเขาก็เกิดไอเดียบ้าๆหนึ่งขึ้นมาเนื่องจากว่า เอ็น พี ซี มันขายไข่ spawn แกะเนาะทุกคน เออเขาก็เลยอยากเอาขนแกะมาเฮ็ดเป็นหน้า artwork แบบนี้ เออ เขาเอิ้นว่าหยังวะ pixel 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 อิหยังวะ pixel art วะ เอออิหยังจักอย่าง <laughs> นั่นแหละไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เขาเอิ้นว่าหยังเพราะฉะนั้นเฮาก็มาเกี่ยมขนแกะและก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นหน้าหมูรูปโลโก้เขาเลย เออ บอกเลยว่าโคตรมันเลยทุกคนตัวนี้นะ ตอนแรกนะก็คิดว่าอยากเฮ็ดออกมางามๆแต่จะเป็นจั่งใดล่ะผลสรุปนะถ้าเอาไปเบิ่งบอกเลยว่ามันโคตรกวนตีนอะ <laughs> อ่ะมาเกี่ยมขนแกะของเรากันต่อ enjoy เนาะทุกคน จึ๊บโอเค เดี๋ยวนะมาอยู่นี่แล้วมาวางขนแกะสีบัวปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บโอ้โหจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะมาแล้วนี่หน้าหมูของเขาก็ใกล้แล้วแล้วนะทุกคนอ่าเติมปากเอ้ยว่าเติมตาแล้วก็เติมหัวเขาเข้าไปอีกแล้วก็ใส่ดังให้มันเนาะทุกคนชึบปุ๊บอ่ะแล้วผลสรุปก็ออกมาเป็นอย่างซี่อ่ะมันคือบ่คือกันกับโลโก้เขาว่าทุกคน <laughs> เออไผรู้สึกว่ามันคือหรือบ่คือให้คะแนนเท่าใดลองคอมเมนต์มาแหน่เอออยากรู้ไปและนี่ก็ถึงเวลาที่จะออกผจญภัยกันอีกแล้วนะทุกคน นี่ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง location ที่โคตรงามและก็โคตรมันเนาะทุกคนอ่าหลังจากที่แล่นไปเจอเข้ากับประตู obsidian บอกเลยประตูสำนีเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอกนี่แล้วโอ้ยโคตรเท่ไป let's go ไปกันต่อนะทุกคน และ หลังจากการสำรวจอันยาวนานเฮาก็ได้พบเข้ากับประตูบานหนึ่งบานที่เราต้องการถามว่าเป็นบานที่อย่างลองเดาเบิ่งในวันที่ สี่สิบสี่นะเออมันสิเป็นบานอย่างนะทุกคน สรุปก็คือเป็นบานที่ ห้าเนาะโอ้โหไป let's go แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ฮอดเวลาที่มันจะเปิด เราต้องขังตัวเองไว้ในนี่ so I skip the day here and โอ้ในที่สุดวันที่ สี่สิบสี่หามาอย่างโดดนะทุกคน โอ้โห monster อยู่เต็มเลย ไป let's go นี่นะ creeper เอาอีกบอจากบ้านหนึ่งขวานจอบหัวไป โอเค แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เนาะอื้อหือโอ้โห มา ไปลุยกันต่อในประตูบานที่ ห้า ประตูบานที่ ห้า บอกเลยว่าเป็นธีมถ้ำน้ำแข็งแบบนี้เนาะทุกคน โอ้โห ทางลากยาวไปในถ้ำก็คือจะมีเป็นปราสาทน้ำแข็งอันกว้างใหญ่เลยเนาะทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่ และ monster ที่อยู่ในนี่นะ เป็นแบบ skeleton ธีมน้ำแข็ง เออเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรมันในการ fight เข้าฮอบนี้ในวันที่ สี่สิบห้าหา ห้าสิบ อ่ะ บอกเลยว่าเป็นคนที่มักแบบพวกน้ำแข็งอหย่างเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะ เออ และนี่บอกเลยโอ้โหเข้ามาเนี่ยมี creeper เฝ้าท่ากันเลย โอ้โห เจ้าเบิ่งนะจักโตอะ creeper อะโอ้ย โอ้โห โห how much is this how much is this โอ้โห โอเค ให้มันระเบิดสิกันเนอะนี่อะสวยงาม นี่อะโอ้ยทุกคน let's go เข้าไปทางในเลยเนาะทุกคน นี่อะอือฮึนี่โอ้ยแล้วแบบลืมเอาโล่มาอีกทุกคน และ creeper แบบหลายซะจริง โอ้โห ทางแบบแหงมืนอีกเป็นน้ำแข็งอยู่ซิเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนรู้สึกว่าเขาจะสู้เขาจะแบบยากเกินไปละเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ทางลัดเนาะเพื่อที่เข้าไปเขาทางใน let's go เออ แล้วไป นี่นี่อ่ะอือหือ monster เอ้ย มีกล่อง spawner โอ้โหโอ้ย stray มาได้ใส่ว่าถือดาบเล็กไม่นี่อ่ะอือหือโอ้ยอุ้ยมามาโอ้ยโอ้ยอ้าวนี่อ่ะปึ๊บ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 โอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้โอ้จะขุดกด spawner แต่มันขุดไม่ได้ทุกคนนี่เขาเดี๋ยวเขาเขาแล่เข้าไปทางในเลยเออทางในบกไก่ทุกคนนี่เนี่ยไซ trident ไปแล้วเออฮะโอ้ no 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 โอ้เออโอ้โหเป็นน้ำอ่ะทุกคน let's go ไปกันต่อทุกคนอือหืออ่าสวยงาม บอกเลยว่ามี trident แบบรูปไทยอะมีประโยชน์ดีแฮงอีหลีนะทุกคนโอ้ยเดี๋ยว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  stray ขี่ polar bear ทุกคน stray ขี่ polar bear ทุกคนโอ้ยทุกคนแบบมันขี่หมีขั้วโลกโคตรเท่เลยอ่ะเออแต่ว่าเบิ่งในมุมมองหนึ่งก็แบบตลกดีน่าฮักดีอะเอออ่ะนี่อะนี่เขาจะพยายามบ่ตี polar bear ทุกคนไป let's go โอ้โหทำโคตรงาม บอกเลยตัวนี้นะ เออ จะเป็นตับ music ใส่แบบเท่ๆเลย ไป let's go นี่ creeper โอ้เอาธนูฟาดแล้วปล่อยให้มันระเบิด โอ้ยถึกยิง มันใส่ธนู knockback อีกแล้วทุกคนนี่โอ้โห เดี๋ยว polar bear ทุกคนนี่ <laughs> บอกว่าหากันซิปติอยากตบคนมัน โอ้ย ขอบใจเพื่อน อ่ะ ไป let's go แล้วอยู่ที่นี่มี stray อ่าเดี๋ยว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 ขอกินอาหารก่อน โอ้ยว้าวอ่า phantom oh my god ไป let's go เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอใส่ trident โอ้ Let's go นี่อ่ะไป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 กันต่อแล้วเอ้าฮะฮะฮะน้ำ bug ทุกคนเดี๋ยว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 ทางน้ำมันคือ bug โอ้โหโมแจงโมแจงแก้สิ่งนี้นะโมแจง <laughs> เออคนมันยัง bug อยู่อ่ะเดี๋ยวเขาเปิดหีบแล้วมี diamond โอ้ยอืมอ่าทุบเอาฮะบด drop ให้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ให้น้ำเขาอ่ะทุกคนอ่ะอย่ามันนะทุกคนเขาไปกันต่อเลยนะจะว่าเห็นน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้วโอ้ยโอ้ยอ่า polar bear นี่จะเอาเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอตักน้ำไปแล้ว let's go โอ้ยทุกคนทางในเป็นปราสาทน้ำแข็งว่ะสวยงามอืมไปแล้วเบิ่งโอ้โหทุกคนเบิ่งความสวยงามเข้าไปข้างในบอกเลยว่าน่าจะงามก็ดีนี่แหละอ่าฮะขึ้นขั้นใดไปโอเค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 อ่าฮะโอ้ยนี่มีหีบในนี่โอ้โหทุกคนมี diamond ไหลนะเออนี่อ่ะนี่อ่ะแล้วมันยิงธนู knockback แล้วทุกคนอ่ะโอ้โหอ้าวโอ้โห thank you bro โอเคไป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 นี่นะนี่นะโอ้โหทุกคนตี knockback เลยโคตรสั่งเลยอ้าวอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้ยอ้าวโอ้ยเอ้ยทางหน้าอีกโอ้โหมันยิง knockback กลับขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่น้ำปีนเข้าทางในเลยทุกคนอ่าโอเคมีทางลงลงมานี่ไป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 นี่เอาไปบาทหนึ่งดาบเขาก็ knockback สองขึ้นกันเด้บ่น้อยหน้าเว้ยดาบเขาก็มี knockback แล้วโอ้มาอยู่ที่จุดๆนี้นะทุกคนอ่ะโอ้โห power ห้าสวยงามนี่ไปกันต่อโอ้โห knockback เออโอ้เพื่อนเดี๋ยวเด้งไปเด้งมาต่อนี่นะนี่โอเคโอ้โห thank you thank you ไป let's go เดี๋ยวขอบล็อกทางเอาไว้ก่อนโอเคโอเคโอเค run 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 oh no โอเคอือฮึอือฮึโอ้โอ้ my god ไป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 เอ่อขอกิน grapple กันแล้วนะทุกคนโอ้โหรู้สึกว่า grapple เขาจะหลายแล้วช่วงหลังๆรู้สึกว่ามันแจกแกร็บ grapple หลายว่ะทุกคนอ่ะโอ้โหหลังจากที่ได้แลนมาก็คือได้พบกับทางใต้ดินและปีนขึ้นมาในน้ำเนาะมันจะไปโผล่อยู่ที่ทั้งขอบของถ้ำซึ่งทางยาวๆแห่งนี้มันจะนำพาเขาไปใส่ไปติดตามรับชมต่อไปเลยเนาะทุกคนโอ้โหโคตรงามอ่ะเออโอ้โหทุกคนอยากใส่ shader แบบสี่เหลี่ยมเด้เออกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะแชร์นะเออถ้าสมมุติว่าคลิปนี้นะไปฮอต ห้าพัน วิวเออบอกเลยว่าเขาจะมาเฮ็ดคอนเทนต์ Minecraft กันเรื่อยๆเลยนะไป let's go ห้าพัน วิวแล้วทุกคนคลิปวิเทอร์ก็ตีไป สามพันห้าร้อย แล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอแบบยิ่งใหญ่กว่านี้ดูไป let's go โอ้ยแชร์กันช่วยกันนะทุกคนนี่ Trident บินมาแล้วนี่ฟาดเข้าไปวิเจอโอเค here it is นะโอ้โหอ่านี่แล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเราได้กลับบ้านของเราแล้วมี Enderman อยู่นี่แหละโอ้ฮะมันตก <laughs> อ่ะฮอตบ้านโอ้ยไปแลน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 อ่ะกลับมาฮอตถ้ำของเราแล้วก็มากดเครื่องจักรอันนี้และนี่ขนแกะสีทะเล let's go โอ้โห เมื่อย อ่ะขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบเนาะแล้วถ้าไปเบิ่ง episode สามเขาจะพยายามปล่อยให้ไวที่สุดเลย เออฮู้แหละว่าทุกคนถ้าแต่แบบ ทุกคน มันก็ต้องมีคุณภาพกันแน่เว้ยเพราะฉะนั้นเตรียมตัวติดตามรับชมคลิปที่ สาม เลยเนาะขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบโอ้โห กดไลค์กดแชร์เนี่ยฮักลูกเหือทุกคนเด้อ